สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การได้ยินเสียงผ่านตัวกลางของเสียงนะครับ เสียงนะครับเป็นพลังงานกลที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงนักเรียนดูตรงนี้นะครับคำว่า สั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ เสียงเนี่ยจะเกิดขึ้นได้นะครับ มันจะเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับนักเรียนทดสอบนะลองเอามือจับที่บริเวณคอของตัวเองดูนะครับ เราจะพบว่าเวลาที่เราพูดเนี่ย เวลาที่เราพูดแล้วมีเสียงออกมาเนี่ยลำคอของเราจะมีการสั่นสะเทือนใช่ไหมครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ได้พูดลำคอของเราก็จะปกติไม่มีการสั่นใดๆเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวิธีการทดลองที่ง่ายที่สุดนะครับว่าเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง โดยเสียงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงและแผ่กระจายไปทุกทิศทางนักเรียนดูในรูปนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันจะ ไอเสียงที่ออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันจะมีการแผ่กระจายออกไปในทุกทิศทางเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าแหล่งกำเนิดเสียงคืออะไรนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือวัตถุหรือสิ่งของต่างๆที่เกิดการสั่นสะเทือนแล้วทำให้เกิดเสียง โดยแหล่งกำเนิดเสียงจะถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ไว้ตรงนี้นะครับ ตามธรรมชาติ และ ประเภทที่สองก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินะครับ อันแรกที่ครูยกตัวอย่างมาก็คือเสียงของ น้ำตก เสียงคนพูดคุยกัน เสียงไก่ขัน หรือจะเป็นเสียงของเอ่อสัตว์ หรือว่าสิ่งมีชีวิตใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็ <coughs> เสียงลมพัด อ่านะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ต่อไปแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็คือสิ่งของเครื่องใช้อะไรก็ตามที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นมาแล้วมันมีเสียงนะครับ ตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างมาให้นักเรียนนะครับ รูปแรกก็คือเสียงของรถยนต์ เสียงการจราจรนะครับ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง เสียงของลำโพงนะครับ รูปที่สาม เสียงของกลองเวลาที่มีคนไปตีนะครับ ถ้านักเรียนเคย <coughs> สังเกตดูหนังกลองเวลาที่เราตีมันจะเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ ทำให้มันมีเสียงขึ้นมา การเล่นกีตาร์นะครับ การเล่นกีตาร์เวลาเราดีดก็เหมือนกันสายของกีตาร์เนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือนทำให้มีเสียงขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัวอย่างสุดท้ายก็คือการเป่าขลุ่ยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ ทีนี้เวลาที่เสียงมันเดินทางไปเนี่ยเวลาที่เสียงมัน เกิดขึ้นจากแหล่งกำเนิดเสียงแล้วมันเดินทางไปเสียงต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่เสมอนะครับเดี๋ยวเราขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้ ตัวกลางนะครับเสมอนะถ้าไม่มีตัวกลางของเสียงเสียงจะไม่สามารถเคลื่อนที่ไปได้นะครับไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะ ทีนี้ตัวกลางของเสียงจะมีอยู่สามประเภทประเภทที่หนึ่งก็คือของแข็ง ประเภทที่สองคือของเหลวและประเภทที่สามก็คือแก๊สอันนี้เป็นตัวกลางในการเคลื่อนที่ อ่าเป็นอ่าเดี๋ยวยกยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับของแข็งก็จะเป็นพวกอิฐหินปูนทรายอะไรก็ตามประตูบ้านสมุดหนังสือแก้วเชือกแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ในโลกของเรานะครับที่เป็นของแข็งนะส่วนของเหลวนะครับตัวอย่างที่ยกมาก็คือน้ำนะครับส่วนมากก็จะเป็นน้ำ และก็ตัวกลางตัวสุดท้ายก็คือแก๊สนะครับ แก๊สในที่นี้ก็จะหมายความถึงอากาศนะอากาศที่เราใช้ในการหายใจนี่แหละนะ ทีนี้เวลาที่ผู้ฟังจะได้ยินเสียงต่างๆเวลาที่เสียงมันออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียงนะครับออกมาแล้วการที่เราจะได้ยินเสียงนั้นๆเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบครบทั้งสามอย่างต้องครบสามอย่างนะครับขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้อย่างแรกที่ต้องมีเลยก็คือแหล่งกำเนิดเสียงอ่าอะไรก็ตามนะครับตัวอย่างเนี่ยเขายก เขาเอาเอารูปของน่าจะเป็นวิทยุนะครับถ้านักเรียนเกิดทันนักเรียนก็จะรู้จักวิทยุนะครับหรืออาจจะเป็นเสียงของทีวีก็ได้นะครับพอมีเสียงออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียงมันก็จะเดินทางผ่าน ตัวกลางของเสียงนะครับนั่นก็คืออากาศแล้วเข้ามาที่หูของเราก็คืออวัยวะรับเสียงนะครับองค์ประกอบแรกก็คือแหล่งกำเนิดเสียงสองก็คือตัวกลางของเสียงสามก็คืออวัยวะที่ใช้ในการรับเสียงถ้ามีสามอย่างนี้นะครับได้ยินแน่นอน นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะการเดินทางของเสียงเวลาที่มันเดินทางเนี่ยพอเสียงออกมาจาก แหล่งกำเนิดเสียงนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงเกิดการสั่นสั่นสะเทือนปุ๊บทำให้มีเสียงขึ้นมาเสียงจะเดินทางผ่านตัวกลางของเสียงนั่นคืออากาศโมเลกุลของอากาศก็จะเกิดการสั่นสะเทือนมาเรื่อยๆนะครับทีนี้พอมันเดินทางมาจนเข้าไปที่มาถึงหูหูของเราเนี่ยมาถึงหูเข้าพอเข้าไปในรูหูเสร็จปุ๊บ มันจะไปทำให้เยื่อแก้วหูเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ ก็จะมีผลทำให้กระดูกสามชนิดก็คือกระดูกค้อน กระดูกทั่ง แล้วก็กระดูกโกลน เกิดการสั่นสะเทือนตามลำดับ นะ หลังจากนั้นก็จะส่งต่อไปที่เส้นประสาท แล้วก็เข้าสู่สมองของเรานะครับ ทำให้เราได้ยินเสียงนั่นเอง นะ ทีนี้มาดูหูของเราก่อน อวัยวะรับเสียงของเราเนี่ย หูจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามส่วน ส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาเอาเส้นขีดคั่นไว้อยู่ ด้านนี้คือส่วนที่หนึ่งนะครับนักเรียน เดี๋ยวเราจะซูมดูว่าส่วนที่หนึ่งเนี่ย ก็จะมีส่วนประกอบย่อยๆอีกสามส่วนนะครับ ส่วนแรกเลยตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณของใบหู ใบหูนะครับ บริเวณที่สองตรงนี้ก็คือรูหู และส่วนที่เป็นสีแดงๆบริเวณนี้นะครับ หรือเนี่ยๆตรงนี้ที่นักเรียนมองเห็นนะครับ อันนี้เราเรียกว่าเยื่อแก้วหูนะ เยื่อแก้วหูจะเป็นตัว รับเสียงนะ เพราะถ้าเกิดว่าเยื่อแก้วหูของเราเสียหายหรือ เกิด เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เยื่อแก้วหูเนี่ยมีความสำคัญต่อเรามากๆนะครับ นักเรียนต้อง ดูแลรักษาหูของเราดีๆนะครับ ไม่เอาอะไรไปแคะไปแหย่ไปอะไรในในรูหูของเรานะครับ ทีนี้ส่วนที่สอง ส่วนที่สองของหูนะครับ ปั๊บ ก็จะมีอยู่สามส่วน นั่นก็คือกระดูกทั้งสามชนิดที่ครูพูดไปเมื่อกี้ กระดูกค้อน กระดูกค้อน กระดูกทั่ง แล้วก็กระดูกโกลนนะครับ จะเกิดการสั่นสะเทือน แล้วก็ส่งต่อไปที่ส่วนที่สามนั่นก็คือ นี่ อวัยวะที่เป็นรูปเปลือกหอยตรงนี้เราเรียกว่าคลอเคลียนะครับ คลอเคลีย คลอเคลียจะทำหน้าที่ในการรับสัญญาณเสียง แล้วก็ส่งต่อไปยังเส้นประสาท เพื่อส่งไปที่สมองของเรานะครับ อ่าจบแล้วนะครับ สำหรับเรื่องตัวกลางของเสียงก็จบลงไปแล้วก็ ครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำใบงานได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ